มิตซูอุบลออโตโมบิลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางมิตซูของเรานะคะจัดกิจกรรมพิเศษนะคะ เป็นกิจกรรม Exclusive Test Drive นะคะ ที่ร้านมองมูลนะคะ จัดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันที่ สิบสอง แล้วก็วันที่ สิบสาม นะคะ มีนาคมนะคะ เวลานะคะเริ่มกิจกรรมนะคะอยู่ที่ เวลาประมาณ สิบโมงเป็นต้นไปนะคะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็ขอเรียนเชิญคุณลูกค้านะคะ หรือว่า ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามา แวะร่วมกิจกรรมที่มองมูลของเราได้นะคะ วันนี้นะคะในส่วนของกิจกรรมพิเศษของเราก็จะอยู่ในส่วนของทดลองขับนะคะ ที่เป็น test drive นะคะ ก็จะได้รับนะคะบัตรกำนัลด้วยนะคะ มูลค่า สามร้อย บาทนะคะ เป็นบัตรของ เทสโก้ โลตัส นะคะ แล้วก็ในส่วนถ้าคุณลูกค้านะคะ จองรถนะคะ ออกรถในงานนะคะ ก็จะได้รับบัตรกำนัลนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทด้วยนะคะ ในส่วนถ้าลูกค้าจองนะคะ ในงานนะคะ ก็จะให้พิเศษเลยค่ะ ไม่ต้องรอลุ้นนะคะ ในส่วนของที่เป็นร่มนะคะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะคะ ลงทะเบียนก็ให้พิเศษอีกนะคะ เป็นกระเป๋าคาดอกให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็เข้าแวะมาร่วมกิจกรรมที่มองมูลของเราได้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็จัดอีกวันหนึ่งก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะคะ ส่วนวันนี้นางก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ